ยังแต่ไม่ยัง
แล้วแผ่นของหนังเรื่องที่สอง
อยากหกแล้วกันครับผม
Se panturrar de sorvete? Pensa que eu sou burra? Que eu não sei que sorvete é pra você? E você? Sai do telefone! Tá pensando que eu sou dona da Telefônica?
นี่ของขวัญฉันทำมาให้ ความจริงอ่ะฉันทำให้เธอสองคน
ดูดิสมัยนั้นแกสองคน เนี่ยไม่รู้ว่าทุกท่านคิดยังไง นะฮะลองถกกันเรื่องนี้ได้
คือถ้าเราดูตะกี้นะคะ เรารู้สึกว่า มันตอนจบที่เขาขำกันนะคะ มันเหมือนกับบอกมองว่าความสัมพันธ์อย่างนี้มันขำๆอ่ะมันเดี๋ยวก็กลับไปเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีอะไรซีเรียส
แล้วผู้หญิงผู้หญิงทำไม่ได้เหรอ
เป็นเพื่อนกันต่อแล้วก็ขำๆกันต่อไป
เดี๋ยวนะแล้วผู้หญิงผู้หญิงทำไม่ได้เหรอ
นี่ไงพูดแบบผู้ชายเห็นไหม
เดี๋ยวช่วยกันคุยกันนะ
มีใครที่รู้จักเพื่อนไหมที่แบบว่าสามารถมีความสุขด้วยกันได้แล้วก็เป็นเพื่อนกันต่อไป ไม่พูดเรื่องของตัวเองไม่ต้องชี้คนอื่นอ๋อมีเหรออะไรคุยเลย
เคยมีความสัมพันธ์ลักษณะนี้ <laughs> คือ มันค่อนข้างแยกแยะระหว่างความรักกับความใคร่ เป็นจริงได้ ในส่วนตัวนะคะคนอื่นไม่ทราบ ความชัดเจนคืออาจจะเป็นเพราะว่าสังคมต่างชาติคือรู้สึกยังไงก็ทำไปแบบนั้น มันจะนอกกรอบของสังคมไทยระดับหนึ่ง
แต่การหัวเราะนี่ตีความได้ไหมว่าไม่ใช่หัวเราะแบบขำๆแล้วคิดว่า กลับไปเป็นเพื่อนกันแต่หัวเราะแบบว่า เฮ้ยไอ้นี่ ทำไม ตูข้าอยู่มาจนป่านนี้เพิ่งรู้ว่าไอ้นี้ก็ดีนะเนี่ย
ก็สามารถตีความอย่างนั้นได้เป็นไปได้อาจจะไม่ได้ขำในแง่ที่ว่ามันเกิดขึ้นเหมือนเรื่องง่ายๆเรื่องอุบัติเหตุประจำวันกลางวันอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วคนที่ชอบเป็นเรื่องที่หนึ่งมีคอมเมนต์ไหมคะ
ค่ะก็ มันเหมือนกับ บาง ถ้าตามสังคมไทยคือแบบผู้หญิงก็ต้องแต่งงานกับผู้ชายใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้คือ ก็เลือกตาม ความต้องการของตัวเองคือก็ไม่รู้ว่าที่ไปท้องกับผู้ชายมามันอาจจะแบบเป็นความพลั้งเผลอหรือว่า อะไรเพราะว่าในหนังก็ไม่ได้บอกปูมหลังใช่ไหมคะแต่ว่ามันแบบจนถึงจุดหนึ่งที่ แม้พ่อแม่จะบังคับแล้วก็ตามแต่ว่าก็เลือกที่จะแบบ สร้างความสุขตามความสุขทางใจของตัวเองอะค่ะ ก็เลยชอบตรงเนี้ยค่ะ
ก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของผู้หญิงสองคนที่เขามีใจตรงกัน แต่ว่าอาจจะเป็นที่คนแรกเนี่ยเขาสังคมเขายังแคร์สังคมอยู่ก็เลยมีแฟนเป็นผู้ชาย เพราะพอมันมีปัญหาแล้วมีท้องขึ้นมาแล้วผู้ชายตอนแรกปัดความรับผิดชอบเขาก็ได้อาจจะมาคิดว่า เอ๊ะทำไมเขาไม่ยืนยันในความคิดของเขาครั้งแรกที่เขามีความรู้สึกกับผู้หญิงเนี่ยเขาก็เลยได้กลับไปคิดแล้วเขาก็ตัดสินใจที่ว่าจะกล้าที่จะบอกให้สังคมบอกให้ครอบครัวรู้ว่าตัวเขาต้องการจะเป็นแบบนี้เขาเลิกที่จะแคร์สังคม ซึ่งเขาทำให้เขาตัดสินใจผิดพลาดในครั้งแรกมาแล้ว คิดว่าอย่างไง
จริงครอบครัวผู้หญิงกับผู้หญิงนี่มีไหมคะ แบบ อาจจะเลี้ยงลูกด้วยกันมองว่าเป็นครอบครัวไม่ใช่แค่คู่รักอะ ก็อยู่ด้วยกันแล้วก็มีลูกด้วยจาก แฟนคนคือฝ่ายหนึ่งเนี่ยเคยแต่งงานแล้วก็มีลูกติดมาเนี่ยค่ะแต่ว่าในบางครอบครัวแบบนั้นอันนี้เท่าที่สังเกตเองเขาไม่ได้มาพูดนะส่วนมากเรื่องการมีลูกหรือเลี้ยงลูกค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องเซนซิทีฟเพราะว่า เขา เป็นห่วงลูกไม่อยากจะให้ใครมารู้หรือมาดูถูกลูกเขาหรือมีพฤติกรรมอะไรที่ทำให้ลูกเขาเสียใจ ก็จะระวังเรื่องนี้มากก็ไม่ค่อยจะพาให้ไป ทำอะไรก็ได้ง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่เท่าที่สังเกตมันเหมือนกับว่าความที่ระวังตรงนี้ทำให้เขาไม่ได้รับเอาให้แฟนเนี่ยมันมีบทบาทเป็นแม่ร่วมเลี้ยงดูกัน โดยเต็มที่เท่ากันหรือ 100% จะเป็นลักษณะเป็นแม่ช่วยเหมือนกับเป็นน้าหรือเป็น แฟนแม่ที่มาช่วยดูแลมากกว่าอันนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงนะแต่สังคมไทย นอกจากสังคมยอมรับได้แค่ไหนนี่อันหนึ่งแล้วในแง่กฎหมายที่เคยคุยกันก็คือ ถ้าผู้หญิงที่มีลูกแล้วแล้วก็มาแต่งงานใหม่ถ้าแต่งกับผู้ชายเนี่ยผู้ชายใหม่ สามารถที่จะรับอุปการะเป็นพ่อของลูกได้แล้วก็สร้างครอบครัวใหม่ร่วมกันได้โดยรับการรับรองทางกฎหมายและสังคม ใช่ปะแต่ถ้าผู้หญิงกับผู้หญิงมันก็ทำไม่ได้
แล้วถ้าสมมติกรณีสมมตินะครับนี่ยกตัวอย่างอยากรู้เหมือนกันว่าแล้วผู้ชายที่เป็นอดีตสามีจะมีโอกาสมาสามารถฟ้องที่จะเอาขอรับเลี้ยงดูลูกไหมฮะถ้ากรณีเช่นว่า ภรรยากับลูกเนี่ยจะต้องไปอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ
ส่วนมากมันดีใจไม่ต้องเลี้ยงลูก มันมีเรื่องนี้ในต่างประเทศใช่ไหมคะเคยได้ยินข่าวในต่างประเทศที่ว่า ฝ่ายพ่อเนี่ยมาฟ้องว่าแม่ที่เอาลูกไปเลี้ยงเนี่ยไม่มีความเหมาะสมในความเป็นแม่เพราะมาเป็นแฟนมีแฟนใหม่เป็นผู้หญิงด้วยกันจะสร้างความตราบาปและความเสียหายให้กับลูกก็เลยไปฟ้อง แล้วก็มีอีกครอบครัวหนึ่งที่ว่าพ่อแม่ของตัวผู้หญิงเองเนี่ย มาฟ้องเพื่อที่จะเอาหลานแยกออกมา แล้วก็บอกว่าลูกสาวตัวเองไม่เหมาะสมที่จะเป็นแม่เพราะว่าอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งแล้วก็เลยแย่งเอาหลานไปได้
เรื่องนี้เป็นหนังด้วยใช่ไหมคะเหมือนจะเคยดูที่ว่าพ่อแม่มาฟ้องสิทธิ์เพื่อเอาลูกไปเลี้ยง มันเคยดูอยู่
นะคะเออไม่เคย
ค่ะเขาเอามาสร้างเป็นเรื่องจริงที่สร้าง มาเป็นหนังเหมือนเคยดูอยู่
จำ นามสกุลได้ WADE Wade คือนามสกุลของแต่เรื่องที่สามไม่มีแฟนเลยเหรอ
ทำเรื่อง
หนังเรื่องที่สาม
ดูแล้วไม่เข้าใจ รู้เหตุผลอะไรเป็นป่าของเขาเหรอในใจเขาคิดอะไร
คือเท่าที่คุยกับคนกำกับนะคะคือหนังเรื่องนี้เขาทำไม่เสร็จไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ยค่ะคือเขาก็อยู่ในแวดวงคนทำหนังแหละไม่แน่ใจวันนี้เขาจะมาหรือเปล่านะคะแล้วก็ช่วงนั้นงานเขาเยอะแล้วเขาก็เลยทำไม่เสร็จภาพมันก็เลยเหมือนไม่สมบูรณ์มันก็เลยดูงงๆอยู่เล็กน้อย
จะขมวดไงตกลงเศร้าหรือมันสุขกันแน่
ก็คือว่า คือป่าในดวงใจในความหมายของเขาเนี่ยเลยเข้าใจว่ามันคือความไม่กล้าที่จะยอมรับตัวเองของเขาอะค่ะของอีกคนหนึ่งอะนะคะ <laughs> ป่าเดียวกัน ค่ะก็ประมาณนั้นมากกว่านะคือไม่กล้ายอมรับตัวเองจน ตอนสุดท้ายที่เขาจะต้องตัดสินใจแล้วเขาก็เลยกลับมากับ คบกับเพื่อนผู้หญิงอะค่ะ
สรุปแล้วกลับมาคบกับเพื่อนผู้หญิงใหม่
ใช่ใช่ ไม่ก็ทิ้งแฟนผู้ชาย
แต่ในนั้น พี่นึกว่าเขาทิ้งกันล้างเศร้าอะไรเงี้ยเนาะ
แต่คนส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าภาพดาราไอ้คนที่แสดงสองคนนะคะสวยดี มันจะดูเป็นหญิงหญิงมากกว่า